สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์เยาวลักษณ์เกิดปั้น อาจารย์นุ่น อาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
เศรษฐวุฒิพงษ์สะอาดพี่แบงค์นะครับนักวิชาการศึกษาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เรามาบรรยายนะคะ จะเป็นในเรื่องของกรณีศึกษาค่ะ ปัญหาอุปสรรครวมถึงแนวทางแก้ไขและแนวทางในการป้องกันค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและฝึกประสบการณ์วิชาชีพค่ะ
ครับในหัวข้อของวันนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น3 part นะครับในเรื่องของก่อนระหว่างแล้วก็ หลังจากการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ
ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ให้เราได้สามารถรับมือนะคะ ปัญหาและอุปสรรครวมถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันตั้งแต่ในส่วนแรกนะคะ ก่อนปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวหรือวางแผนอย่างไรบ้างค่ะ
ครับไปพบกันเลยครับ ครับมาในส่วนของ part แรกเลยครับเป็นส่วนของก่อนฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติของนักศึกษานะครับเราจะต้องมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเชิญอาจารย์เยาวลักษณ์นะครับช่วยให้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ
ค่ะสำหรับคุณสมบัติของนักศึกษานะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกเลยค่ะ เรื่องของผลการเรียนเฉลี่ยรวมนะคะ นักศึกษาถ้าไปสหกิจศึกษานะคะ จะต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยรวมไม่ต่ำกว่า 2.00 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จะไม่ได้มีการกำหนดผลการเรียนเฉลี่ยรวมค่ะ และในลำดับต่อมานะคะ เป็นเรื่องของผลการเรียนในรายวิชาเตรียมสหกิจศึกษา หรือเตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ นักศึกษาจะต้องมีผลการเรียนในระดับไม่ต่ำกว่า C ค่ะ และในส่วนของกรณีพิเศษอื่นๆค่ะพี่แบงค์
ครับในกรณีพิเศษอื่นๆนะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยกำหนดออกมาหรือหลักสูตรที่กำหนดออกมานะครับเช่นการอบรมก่อนเตรียมปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับที่ไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงก็ขอให้นักศึกษาช่วยติดตามประกาศต่างๆของทางมหาวิทยาลัยหรือคณะด้วยนะครับ
ค่ะและในบางหลักสูตรนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรอาจมีข้อเสนอแนะหรือแนะนำนักศึกษานะคะ ให้เรียนเก็บรายวิชาต่างๆ ให้ครบถ้วนตามที่หลักสูตรกำหนดก่อน แล้วไปสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อเป็นการเสริมโอกาสให้กับนักศึกษา ถ้าเกิดว่านักศึกษามีการปฏิบัติงานได้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ แล้วเขามีความประสงค์จะให้นักศึกษาได้บรรจุเข้าเป็นพนักงานเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีการติดขัดในรายวิชาที่ตกค้างต่างๆ ค่ะ
ครับในเมื่อเราตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาต่อที่ การตัดสินใจเลือกสถานประกอบการนะครับ ว่าเราจะสามารถหาสถานประกอบการที่เราอยากจะไปนี้ได้ที่ไหนบ้าง เช่นทางเว็บไซต์ jobthai.com jobtopgun นะครับ
ค่ะ จากที่พี่แบงค์ได้แนะนำมาแล้วนะคะ เป็นช่องทางในการจัดหางานนักศึกษาบางคนอาจมองว่าอันนี้เป็นเว็บไซต์ในการจัดหางานแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือสหกิจศึกษาขอแนะนำว่าในปีการศึกษาที่ผ่านๆมานะคะ ก็มีนักศึกษาหลายท่านเหมือนกันที่เข้าไปหาจากช่องทางเว็บไซต์จัดหางานแล้ว search คำว่า ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกงานสหกิจศึกษาก็มีการเปิดรับสมัครผ่านช่องทางนี้เหมือนกัน หรือบางครั้งอาจจะเป็นช่องทางในการดูว่าในสถานประกอบการที่เราสนใจมีตำแหน่งงานที่รับสมัครในสาขาวิชาชีพที่เราศึกษาอยู่หรือเปล่า นั่นเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ หรือบางครั้งนักศึกษาอาจจะได้รับคำแนะนำจากหลักสูตรนะคะ ในการจัดหาสถานประกอบการที่ได้มีการทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับทางมหาวิทยาลัยไว้ หรือเป็นคำแนะนำของจากรุ่นพี่ๆนะคะ แต่บางคนนะคะอาจด้วยความที่เราคุ้นชินกับการไปกับเพื่อนตามเพื่อนกันไป อาจส่งผลให้เราเลือกตามเพื่อนและไม่ตรงกับ เงื่อนไขของตัวเราเอง หรือลักษณะหรือว่าความชื่นชอบในสถานประกอบการหรือในลักษณะงาน อันนี้ก็แนะนำว่าให้พิจารณารายละเอียดต่างๆ และเงื่อนไขต่างๆ ให้ดีก่อนตัดสินใจเลือกค่ะ
ครับในลำดับต่อไปเราก็จะมา ดำเนินการด้านเอกสารแล้วนะครับ ซึ่งเราควรจะเน้นเรื่องของความถูกต้องชัดเจนของทางตัวอักษรนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์เยาวลักษณ์เราก็จะแนะนำในขั้นตอนต่อไปอีกนะครับ
ค่ะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเคยมีนักศึกษาด้วยความที่ไปในสถานประกอบการเดียวกันอาจมีการคัดลอกจากเพื่อนๆว่า เพื่อนคนนึงกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วเรานำข้อมูลหรือรายละเอียดของสถานประกอบการมากรอกของเราบ้างเกิดการคัดลอกผิดเพี้ยนไปส่งผลให้ความหมายหรือการ คำในแต่ละคำเนี่ยมีวรรณยงวรรณยุกต์ในแต่ละบรรทัดนำสระของบรรทัดบนมาเป็นวรรณยุกต์ของบรรทัดต่อไปเกิดการผิดเพี้ยนไปของชื่อผู้ประสานงานหรือว่าชื่อสถานประกอบการค่ะโดยเฉพาะในส่วนของชื่อสถานประกอบการนะคะรายละเอียดของสถานประกอบการค่ะพี่แบงค์
ครับสถานประกอบการเราควรจะใช้ชื่อที่เป็นสถานประกอบการที่ถูกต้องตามการจดทะเบียนนะครับ เช่นเราอยากไปบริษัทขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเป็น Big C นะครับเราไม่ใช่เขียนว่าเราจะไปที่สถานประกอบการ Big C เราควรจะไปที่สถานประกอบการบริษัท Big C Super Center จำกัดวงเล็บมหาชนนะครับ เราควรจะเขียนให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ
หลายๆคนอาจมองว่าก็เรารู้จักกันในนามของ Big C Super Center ในนามของ DHL หรือบริษัทต่างๆนะคะอันนั้นคือเป็นคำที่ใช้เรียกกันในฐานะที่เราเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นผู้ใช้บริการแต่ถ้าเกิดเราเป็นนักศึกษาที่จะขอความอนุเคราะห์ให้เขารับเราไปสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยเรื่องการใส่ชื่อและรายละเอียดของบริษัทที่ถูกต้องถือว่าเป็นสิ่งแรกที่สถานประกอบการอาจใช้ในการพิจารณาว่าเรามีความใส่ใจแล้วก็สนใจที่จะเข้าไปปฏิบัติงานในบริษัทเขาค่ะ
ครับมาในลำดับการดำเนินงานด้านเอกสารนะครับ เราก็ควรจะมีเรื่องของการเผื่อเวลาการส่งเอกสารเพื่อความล่าช้าหรือมีการเร่งด่วนด้วยนะครับ
ค่ะนักศึกษาบางคนนะคะมักถามค่ะว่าวันสุดท้ายวันที่เท่าไหร่ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็จะเป็นปัญหาต่อมาว่านักศึกษารอส่งในวันสุดท้ายส่งในวันสุดท้ายล่าช้าและเกิดความเร่งด่วนในกระบวนการเอกสารขออนุญาตเล่ากระบวนการด้านเอกสารนิดนึงนะคะว่าในแต่ละนักศึกษาแต่ละคนแต่ละสถานประกอบการกระบวนการมีอะไรบ้างเริ่มจากที่นักศึกษานะคะจะต้องดาวน์โหลดเอกสารซึ่งจะพูดในลำดับต่อไปนะคะแล้วก็ต้องผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อเป็นการพิจารณาลำดับเบื้องต้นนะคะผ่านทางประธานหลักสูตรค่ะและนำรวบรวมเอกสารส่งที่นักวิชาการศึกษานะคะเพื่อนักวิชาการศึกษาจะได้รวบรวมและเสนอต่อรองคณบดีฝ่ายวิชาการและคณบดีในลำดับต่อไปหากท่านคณบดีได้ทำการพิจารณาแล้วจะต้องรวบรวมเอกสารส่งมาที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเพื่อจะออกหนังสือขอความอนุเคราะห์รับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือสหกิจศึกษาค่ะ
ครับเรื่องของเอกสารที่เราจะสามารถไปดาวน์โหลดนะครับนักศึกษาเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับโดยสามารถค้นหาได้ที่แท็บดาวน์โหลดนะครับเลือกมาที่คู่มือสหกิจศึกษานะครับหลังจากนั้นเราจะเจอคู่มือสหกิจศึกษานะครับจะมีแบบฟอร์ม S ของนักศึกษานะครับ S01 ถึง S09 นะครับกดไปที่รายละเอียดหลังจากนั้นเราจะเจอแบบฟอร์มต่างๆนะครับ
ค่ะขอเน้นย้ำนะคะนักศึกษาจะต้องเจอแน่ๆคือเอกสาร Co-op S01 และ S02 นะคะส่วนใน S09 เดี๋ยวจะพูดในลำดับต่อไปหากมีกรณีที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานประกอบการค่ะสำหรับ S01 นะคะจะเป็นแบบแจ้งรายละเอียดการเข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษานะคะก็จะมีรายละเอียดให้นักศึกษาได้กรอกข้อมูลของตัวนักศึกษาเองนะคะแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะคะแล้วก็ความคิดเห็นของอาจารย์ที่ปรึกษาขออนุญาตยกตัวอย่างพูดในกรณีที่มักพบปัญหานะคะนักศึกษาอาจเกิดการสับสนในการกรอกเอกสารนะคะอย่างเช่นในเรื่องของจำนวนหน่วยกิตสะสมนะคะสามารถดูข้อมูลส่วนนี้ได้ที่ไหนนะคะก็คือเป็นในส่วนของใบรายงานผลการศึกษาค่ะแล้วก็ระดับคะแนนเฉลี่ยก็จะเป็นผลการศึกษาที่แสดงอยู่ในใบรายงานผลการศึกษาเช่นกันนะคะ และในส่วนของความสามารถพิเศษหรือกิจกรรมที่นักศึกษาให้ความสนใจอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะสามารถมาเสริมให้ทางสถานประกอบการใช้ในการพิจารณาได้ว่านักศึกษาคนนี้มีความสนใจหรือมีความสามารถพิเศษอะไรที่เป็นจุดดึงดูดให้สถานประกอบการพิจารณาเลือกนักศึกษาค่ะ
ครับในส่วนของความสามารถทางภาษานะครับกรุณาระบุเป็นดีมากดีปานกลางพอใช้หรือได้เล็กน้อยนะครับโดยนักศึกษาควรจะกรอกตามความสามารถของเราจริงๆนะครับไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับเพื่อพิจารณาของสถานประกอบการที่จะมอบหมายงานเรา ให้เหมาะสมกับความสามารถของเราด้วยนะครับ
ค่ะและสำหรับในนักศึกษานะคะที่เป็นสาขาวิชาเฉพาะที่มีความเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างก็ถ้าเกิดนักศึกษามีการทดสอบหรือผ่านการอบรมนะคะผ่านการทดสอบในระดับอะไรแล้วเนี่ยก็ควรมีการระบุไปให้ชัดเจนนะคะเพื่อเป็นการที่จะเสริมให้สถานประกอบการเนี่ยเขาสนใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับในส่วนของภูมิภาคที่นักศึกษาจะสนใจไปปฏิบัติงานนะครับกรุณาเลือกเพียง1หัวข้อนะครับซึ่งในส่วนนี้ ความจำเป็นที่เราต้องกรอกเนื่องจากว่าเราเลือกสถานประกอบการแล้วทำไมเรายังต้องมากรอกตรงนี้ล่ะครับอาจารย์เยาวลักษณ์
ในบางสถานประกอบการนะคะมีพื้นที่ในการปฏิบัติงานที่แตกต่างตามภูมิภาคออกไปนะคะเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการสมัครไปที่สถานประกอบการ A สถานประกอบการ A อาจมีสาขาหรือว่ามีสถานที่ปฏิบัติงานที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆเขาอาจจะมีการพิจารณาว่าอ๋อสถานประกอบการ A สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่มีพื้นที่ในการปฏิบัติงานที่เหมาะสมกับสาขาวิชาอยู่ในทางภาคตะวันตกตะวันออกเหนือใต้นักศึกษาก็ต้องกรอกรายละเอียดตรงนี้ไปเพื่อเป็นการเสริมการพิจารณาแล้วก็ให้มันตรงตามเงื่อนไขของตัวเราด้วยเพราะบางคนทางครอบครัวทางผู้ปกครองอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจถ้าเกิดนักศึกษาจะต้องไปในภูมิภาคที่ห่างไกลค่ะ
ครับในส่วนของลักษณะงานที่นักศึกษาสนใจที่จะไปปฏิบัติงานนะครับก็กรุณากรอกให้เรียบร้อยเราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาเช่นกันครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นส่วนการพิจารณานะคะของอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ของประธานสาขาวิชาหรือประธานหลักสูตรนะคะเป็นการพิจารณาความพร้อมนะคะของนักศึกษาทั้งในเรื่องของความพร้อมทางวิชาการการลงทะเบียนเรียนนะคะต้องมีการตรวจสอบเกรดอย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะตามเงื่อนไขของคุณสมบัตินักศึกษาความประพฤติความรับผิดชอบทางอาจารย์ที่ปรึกษาและประธานหลักสูตรจะร่วมกันพิจารณาเพื่อดูความเหมาะสมของนักศึกษาว่าสามารถปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้หรือไม่นะคะหรือว่ามีเงื่อนไขต่างๆที่ให้รอระยะเวลาการพิจารณาค่ะ
ครับหลังจากนั้นก็ส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพิจารณานะครับเขาจะส่งต่อประธานหลักสูตรแล้วก็นำมาส่งที่นักวิชาการศึกษาตามขั้นตอนที่อาจารย์นุ่นได้อธิบายไปขั้นต้นแล้วนะครับ
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะเป็นเอกสาร Co-op S02 ค่ะจะเป็นเอกสารใบสมัครงานสหกิจศึกษานะคะ ในลำดับส่วนต้นนะคะจะมีให้นักศึกษาติดภาพถ่ายขนาด1นิ้วนะคะขอแนะนำว่าให้เป็นภาพถ่ายที่มีระยะการถ่ายไม่เกิน6เดือนณวันที่ส่งเอกสารค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของรูปนะครับอันนี้ขออนุญาตย้ำเตือนว่าติดรูปมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ควร หนีบคลิปมานะครับเนื่องจากว่า คิดว่ามันเป็นใบสมัครงานฉบับหนึ่งเราควรจะกรอกข้อมูลแล้วก็ติดรูปถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะสำหรับภาพถ่ายนักศึกษาบางคนอาจมีข้อสงสัยว่าเป็นชุดสุภาพได้ไหมเป็นชุดช็อปชุดปฏิบัติงานหรือชุดนักศึกษาอันนี้ขอแนะนำว่าให้เป็นชุดนักศึกษานะคะเพื่อความเป็นระเบียบและเรียบร้อยค่ะ ค่ะและในส่วนที่มักเกิดข้อสงสัยต่างๆนะคะก็จะเป็น ในส่วนของระยะเวลาปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะคะนักศึกษาบางครั้งอาจจะยังไม่ทราบระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดให้สามารถปรึกษาได้ที่หลักสูตรหรือว่านักวิชาการศึกษาค่ะแล้วก็ในส่วนที่เกิดปัญหาอีกนะคะก็จะเป็นเรื่องของ GPA และ GPAX ค่ะระดับคะแนนเฉลี่ยภาคการศึกษาที่ผ่านมากับระดับคะแนนเฉลี่ยรวมถ้าเป็นระดับคะแนนเฉลี่ยรวมสามารถดูได้ในใบแสดงผลการเรียนแต่ถ้าเกิดเป็นระดับคะแนนของภาคการศึกษาที่ผ่านมาอันนี้นะคะแนะนำให้นักศึกษาอาจจะใช้แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆที่อำนวยความสะดวกในการคำนวณเกรดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคิดอย่างง่ายๆนะคะก็คือนำผลการเรียนแต่ละรายวิชาคูณกับหน่วยกิตของรายวิชานั้นนะคะนำมารวมกันแล้วหารด้วยหน่วยกิตของรายวิชาทั้งหมดที่เรียนในภาคการศึกษาที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะกลายเป็น GPA ค่ะ
ครับในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนนะครับ ตัวเลข 13 หลักอันนี้กรอกตามบัตรประชาชนได้เลย ออกให้นะควรจะเป็นสถานที่ที่นักศึกษาไป ทำบัตรประชาชนที่นั่นอาจจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรือในพื้นที่ต่างๆ ก็ใส่เป็นจังหวัดก็ได้ครับ วันเริ่มต้นของบัตรประชาชนวันหมดอายุนะครับใส่เรียบร้อยเชื้อชาติสัญชาติ ศาสนานี่ควรกรอกตามความเป็นจริงนะครับ เนื่องจากว่าในบางสถานประกอบการ เขาจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาที่เฉพาะทางของเขาไปก็เขาจะได้พิจารณาให้เราอยู่รวมกันกับ ที่ไม่กระทบกับงานนะครับ
ค่ะและในส่วนของกรุ๊ปเลือดนะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะที่จะต้องกรอกให้รายละเอียดในส่วนของกรุ๊ปเลือดให้ตรงกับความเป็นจริงของกรุ๊ปเลือดของเรานะคะหากมีกรณีฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พี่เลี้ยงหรือว่าบุคคลในสถานประกอบการสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับในเรื่องของเพศนะครับ คนกรุณาใส่เป็นชายหรือหญิงนะครับ แล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักนะครับ อันนี้ควรจะกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ เพราะอะไรครับ
ค่ะเพราะบางครั้งนะคะในสถานประกอบการอาจมีพื้นที่ในการปฏิบัติงานที่แตกต่างกันออกไปอย่าง ในปีการศึกษาที่มันผ่านมาเคยมีนักศึกษาตัวสูงมากๆแต่ได้ไปปฏิบัติงานในพื้นที่ที่เป็นแบบเพดานค่อนข้างต่ำและนักศึกษาต้องมีพฤติกรรมในการยกของก้มยกของก้มหยิบของที่มีน้ำหนักมากๆก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักศึกษา ในเรื่องของหลังเรื่องของขาต่างๆเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีการกรอกรายละเอียดหรือแบบบางครั้งในเรื่องของน้ำหนักนะคะอย่างเช่นตัวอาจารย์เองเนาะน้ำหนักก็สูงบางทีสถานประกอบการอาจแนะนำว่าน้ำหนักสูงขนาดนี้ไม่ควรไปทำงานที่มีการปีนป่ายหรือว่าทำงานที่มีโอกาสเสี่ยงในการที่จะมีพื้นที่ในการรองรับน้ำหนักนะคะก็ควรจะกรอกรายละเอียดเรื่องส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยจะพูดใน part ต่อๆไปค่ะ
ครับโรคประจำตัวนะครับ นักศึกษาที่มีกรุณากรอก หากไม่มีก็ขีดแดดลงไปได้เลยนะครับ
ค่ะในเรื่องโรคประจำตัวนะคะนอกจากกรอกตัวโรคแล้วอาจจะมีการวงเล็บยาที่ต้องใช้เป็นประจำค่ะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยนะคะ
ครับผม ข้อมูลการเกณฑ์ทหารสำหรับนักศึกษาชายนะครับ มีผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ยังไม่ได้เกณฑ์หรืออยู่ระหว่างการผ่อนผันแล้วก็ได้รับการยกเว้นนะครับ ในส่วนนี้ควรจะกรอกตามความเป็นจริง เนื่องจากว่า บางสถานประกอบการอาจจะพิจารณารับนักศึกษาสำหรับนักศึกษาที่หมดภาระทางการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างปีการศึกษาที่ผ่านมาก็มีเหมือนกันนะคะทางสถานประกอบการยื่นข้อเสนอว่านักศึกษาสามารถปฏิบัติงานเป็นพนักงานต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเริ่มในเรื่องของการทดลองงานแต่นักศึกษาติดปัญหาในเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะคะก็ทำให้เกิด สิ่งแบบว่าชะงักงันไปในเรื่องของการพิจารณาเข้าบรรจุการเป็นพนักงานค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้กรอกเอกสารตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ
ครับในส่วนของบุคคลที่ติดต่อได้ฉุกเฉินนะครับ อันนี้นักศึกษาควรจะกรอกด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นในทางตรงกับทางสายเลือด เช่น พ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือผู้ปกครองท่านอื่นๆนะครับ ไม่ควรกรอกเป็นเพื่อนหรือแฟนนะครับ เนื่องจากว่าเราเคยเกิดปัญหาแนวๆนี้มาเดี๋ยวอาจารย์เยาวลักษณ์จะเป็นคนแนะนำเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะจากที่ผ่านมาบางครั้งกรอกไปนะคะด้วยความที่เราสะดวกนะคะก็กรอกเป็นแฟนหรือ เป็นเพื่อนสนิท เมื่อระยะเวลาผ่านไปความเป็นแฟนหรือความเป็นเพื่อนอาจเกิดการ ผิดพลาดขึ้นมาได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการคลาดเคลื่อนไปนะคะพอเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องมีการติดต่อหรือประสานงานก็อาจจะทำให้เกิดอุปสรรคนะคะสำหรับตัวอาจารย์เองตัวสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่มีความใกล้ชิดและสามารถติดต่อดูแลนักศึกษาได้ค่ะ
ครับในส่วนของข้อมูลของครอบครัวนะครับจำนวนพี่น้องนะครับส่วนใหญ่แต่เราจะมีปัญหาว่าถ้าเราเป็นลูกคนเดียวล่ะเราจะกรอกยังไงดีครับอาจารย์นุ่น
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นลูกคนเดียวนะคะในจำนวนของพี่น้องให้กรอกรวมตัวเราไปด้วยก็คือเป็น1คนนะคะเป็นบุตรลำดับที่เท่าไหร่ก็คือลำดับที่1นะคะส่วนในตารางนะคะที่ให้กรอกรายละเอียดต่างๆก็ให้ขีดแดดไปนะคะไม่ควรปล่อยให้ตารางเว้นว่างแต่ถ้าเกิดว่าบางคนมีพี่น้องเคยเจอเขาบอกว่าเขามีพี่น้อง8คน
ครับ ครับ ครับ
ตารางมีแค่3ช่องเองทำยังไงดีก็ให้แนะนำว่าให้เลือกพี่น้องที่สามารถเป็นช่องทางในการติดต่อหรือประสานงานได้ใส่มาเป็นตัวอย่างสัก3ลำดับค่ะ
ครับในลำดับของความสามารถด้านพาหนะนะครับการขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับถ้าเรามีใบอนุญาตขับขี่เราควรจะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับว่าเราได้รับอนุญาตแล้วเนื่องจากบางสถานประกอบการอาจจะมอบหมายให้เราต้องใช้รถจักรยานยนต์เพื่อเดินทางแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะได้พ้นผิดจากในส่วนนี้นะครับ
ค่ะแล้วยกตัวอย่างอย่างในสาขาการจัดการโลจิสติกส์นะคะเรื่องใบขับขี่ก็บางสถานประกอบการก็ให้ความสำคัญมากเนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะต้องมีการ ออกในต่างจังหวัดในพื้นที่ปฏิบัติงานต่างๆค่ะ
ในส่วนของประวัติการศึกษาย้อนหลังนะครับบางนักศึกษาอาจจะหาข้อมูลไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับอาจารย์นุ่น
ค่ะลำดับการศึกษานะคะจะเริ่มในตารางนะคะจะมีให้กรอกตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายนะคะอนุปริญญาหรือว่าเทียบเท่าแล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยค่ะก็ในส่วนของมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจในส่วนของคะแนนเฉลี่ยก็ให้ขีดแดดไปนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยบางคนสับสนว่าปีที่จบหนูยังเรียนไม่จบเลยจะกรอกตรงปีที่จบว่าอย่างไรนะคะก็ให้กรอกเป็นหมายเหตุไปนะคะว่าอยู่ระหว่างการศึกษาในระดับชั้นที่เท่าไหร่นะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นฝึกประสบการณ์วิชาชีพหรือสหกิจศึกษาก็จะอยู่ในชั้นปีที่4 ค่ะลำดับต่อมานะคะเป็นในเรื่องของข้อมูลการฝึกอบรมต่างๆตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่สามารถ
ครับ ใช่ครับ
ประชาสัมพันธ์หรือโปรโมตตัวเราได้เป็นอย่างดีนะคะนักศึกษาตั้งแต่ปี1จนกระทั่งณตอนที่ยื่นเอกสารผ่านการฝึกอบรมผ่านการทดสอบตามสาขาวิชาชีพอะไรมาบ้างแล้วเนี่ยควรมีการกรอกรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจนนะคะแต่เนื่องจากว่าตัวตารางเนี่ยอาจจะมีไม่กี่มีเพียงแค่ 4-5 ช่องถ้าเกิดว่ามีนอกเหนือกว่านี้สามารถแนบเอกสารเพิ่มเติมได้และที่สำคัญถ้ามีการแนบพวกเกียรติบัตรหรือใบรับรองต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะค่ะ
ครับความสามารถด้านภาษานะครับเช่นกันครับในนี้ก็จะมีระบุสัก 4-5 ภาษานะครับจะเป็นในคล้ายๆกับ S01 นะครับเราควรจะกรอกข้อมูลโดยการแบ่งเป็นระดับ ดีดีมากแล้วก็ระดับพอใช้นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น part ฟังพูดอ่านเขียนเช่นกันครับก็นี้ควรใส่ตามเป็นความเป็นจริงนะครับ
ค่ะส่วนความสามารถด้านคอมพิวเตอร์นะคะนอกจาก Microsoft พื้นฐานแล้วนะคะถ้าเกิดว่าบางสาขาอาชีพมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นเฉพาะเจาะจงก็ควรใส่ไปนะคะเป็นการแสดงความสามารถของเราแต่ทางนี้ก็ต้องใส่ให้ตรงตามความสามารถของเราว่าเรามีความสามารถในด้านนั้นดีมากดีหรือว่าพอใช้นะคะ
ครับ
บางคนอาจจะถ่อมตัวเกินไปนะคะก็อยากให้ประเมินตามสถานการณ์จริงๆแต่ถ้าเกิดบางคนแบบว่าใส่ไปดีมากเลยแต่พอไปถึงปุ๊บไม่ได้ตามที่สถานประกอบการคาดหวังอันนี้ก็อาจจะทำให้เขาผิดหวังในคุณสมบัติของเราไปได้ค่ะ
ครับและในส่วนของการอธิบายล่ะครับอธิบายให้เขาให้สถานประกอบการรู้จักตัวตนของเราเนี่ยมันมีช่องอยู่เราควรจะกรอกหรือไม่กรอกดีครับ
ค่ะนักศึกษาหลายๆคนนะคะบางทีก็จะกรอกเป็น เด็กที่ร่าเริงแจ่มใสใส่ใจนั่นนี่นู่นนะคะอันนี้ก็กรอกไปได้นะคะเพื่อให้เขาทราบว่าโดยอุปนิสัยของเราที่นอกเหนือจากตารางแบบฟอร์มที่มีให้กรอกเนี่ยเรามีอุปนิสัยหรือมีความสนใจอะไรบ้างหรือนักศึกษาบางท่านนะคะอาจเคยประสบอุบัติเหตุนะคะอย่างเช่นมีความผิดปกติในเรื่องของการเดินนะคะในเรื่องของทางได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองมีการตอบสนองที่ช้าหรือว่ามีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตอะไรก็ควรมีการระบุรายละเอียดตรงนี้ลงไปนะคะเพื่อให้สถานประกอบการเนี่ยได้พิจารณาว่าเหมาะสมที่จะปฏิบัติงานในลักษณะใดในพื้นที่ใดที่เหมาะสมกับสภาวะร่างกายค่ะ
ครับหลังจากนั้นก็จะมาตรวจสอบเอกสารนะครับว่าเราจะมีเอกสารใดบ้างก็คือสำเนาเอกสารรับรองผลการศึกษานะครับหรือใบทรานสคริปต์นะครับเราสามารถปริ้นจากระบบ REG ได้เลยด้านล่างก็จะมีลายเซ็นของนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาควรจะเซ็นให้ครบทุกหน้านะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยอื่นๆก็อย่างที่อาจารย์นุ่นวาดนะครับก็คือจะเป็นใบรับรองต่างๆที่เราอบรมมาเราก็แนบมาได้เลยแล้วก็ ลงชื่อผู้สมัครก็คือนักศึกษานะครับลงวันที่ให้เรียบร้อยลงชื่อผู้ปกครองนะครับลงวันที่ให้เรียบร้อยรวมถึงแผนที่สถานประกอบการโดยใช้ Google Map นะครับโดยตั้งจุดเริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีไปถึงสถานประกอบการที่เราจะไปปฏิบัติงานนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าแผนที่มีขนาดใหญ่เกินกว่ากรอบที่กำหนดนะคะสามารถปริ้นและแนบมาเป็นเอกสารแนบท้ายกับใบสมัครได้ค่ะ
ครับในหัวข้อต่อไปก็จะเป็นขอเปลี่ยนแปลงสถานประกอบการในการไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษานะครับ
ค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงสถานประกอบการสำหรับการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะอันนี้ขอให้เป็นกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราได้มีการขออนุญาตไปแล้วทางสถานประกอบการก็ยินดีให้ความอนุเคราะห์รับเราเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดจากความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจจากตัวนักศึกษาเองเนี่ยก็อยากให้มีการปรึกษากับทางอาจารย์ที่ปรึกษาทางหลักสูตรให้เรียบร้อยนะคะถึงเหตุผลและความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงแต่ในบางครั้งอาจจะเปลี่ยนแปลงด้วยกรณีหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะก็ให้นักศึกษากรอกเอกสารนะคะ
ครับ
Co-op 09 S09 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบคำร้องทั่วไปนะคะ กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย และเลือกด้านล่างจะเป็นการขอเปลี่ยนแปลงสถานประกอบการนะคะ พร้อมกับระบุเหตุผลนะคะ ความจำเป็นต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะอย่างเช่นที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นในเรื่องของการขอเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะ ก็เป็นความประสงค์ของสถานประกอบการได้มีการแจ้งมาล่วงหน้าว่าณตอนนี้สถานประกอบการเขามีนโยบายในการที่จะไม่รับนักศึกษา
ครับ
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษา อันนี้ก็ให้แจ้งทางอาจารย์นะคะในหลักสูตรแล้วก็กรอกเอกสาร S09 ค่ะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านทักษะพื้นฐานในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ
ค่ะเริ่มจากทักษะที่เฉพาะในด้านสาขาอาชีพนะคะ เราเรียนกันมาตั้งแต่ปี 1 จนกระทั่งในช่วงของที่จะไปสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ เราต้องมีความรู้ความสามารถทักษะแล้วก็ประสบการณ์ในเฉพาะสาขาวิชาชีพละนะคะ รวมถึงในเรื่องของคำศัพท์เฉพาะของสาขาอาชีพนะคะ บางครั้งคำศัพท์ที่เราเรียนกับคำศัพท์ที่ใช้จริงๆเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย หรือบางครั้งพอไปปฏิบัติงานจริงๆ อาจจะเป็นการพูดสั้นๆย่อๆหรือเป็นตัวย่อ อันนี้เราก็ต้องมีการเรียนรู้เบื้องต้นไปด้วยนะคะ
ครับในส่วนของงานสำนักงานนะครับเราก็จะมีความรู้เบื้องต้นเช่นการใช้คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นะครับเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องแฟกซ์หรืออื่นๆนะครับที่เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานไปบ้างนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้จากที่สถานประกอบการอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะนอกจากเครื่องใช้ในสำนักงานไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องแฟกซ์นะคะ ก็เป็นพวกเครื่องทำลายเอกสารต่างๆ ก็ต้องมีทักษะพื้นฐานนะคะ
อืม
ทักษะพื้นฐานจากตรงนี้จะสามารถเรียนรู้ได้จากไหนนะคะ ถ้าเราไม่มีความชำนาญหรือไม่เคยเลย สามารถปรึกษาอาจารย์ในหลักสูตรได้นะคะ ว่าให้ช่วยสอนทักษะพื้นฐานในด้านนั้นด้านนี้หน่อย แต่ทางนี้นะคะ เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ถ้าเราไปในสถานประกอบการแล้วเนี่ยเราควรมีการสอบถามนะคะ พี่เลี้ยงหรือว่าบุคลากรในสถานประกอบการว่าจากที่เรามีความรู้มาเครื่องปรินเตอร์กดตรงนั้นตรงนี้เครื่องถ่ายเอกสารกดปุ่มนั้นนี้ อันนี้เหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าแตกต่างกันไปอย่างไรนะคะ แม้กระทั่งบางครั้งเป็นในเรื่องของเครื่องชงกาแฟ แต่ละสถานประกอบการก็อาจจะมีความไฮเทคเทคโนโลยีที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปเรียนรู้กันที่หน้างานด้วยนะคะ
ครับผม ก็ในส่วนของสถานที่พักของนักศึกษานะครับ ควรจะมีการประสานงานล่วงหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขยายความเพิ่มเติมด้วยอาจารย์นุ่นนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่านักศึกษาโชคดีนะคะ สถานประกอบการมีการจัดสวัสดิการเรื่องสถานที่พักให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อุ่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าสถานประกอบการก็มักจะหาที่พักที่มีความปลอดภัย แล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาต้องจัดหาเองนะคะ ก็อยากแนะนำให้นักศึกษามีการจัดหาล่วงหน้าเมื่อทราบแล้วว่าชัดเจนและสถานประกอบการเขาพิจารณาอนุญาตรับเราเข้า เป็นนักศึกษาปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพแล้วเนี่ยก็เริ่มหาหอพักหาบ้านพักนะคะที่ปลอดภัยนะคะ บางครั้งนักศึกษาอาจมีเงื่อนไขในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ
ก็คิดว่าอยู่ได้ในพื้นที่นี้นะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของอันตรายนะคะ ระหว่างการเดินทางหรือว่าระหว่างการพักอาศัยก็อยากให้พิจารณาบางครั้งไป แถวนั้นไปสอบถามลุงป้านาอาที่อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะได้รับคำแนะนำของคนในพื้นที่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ใกล้ๆกับบ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ที่จะแนะนำเลยก็คือในเรื่องของบ้านญาติ บ้านเพื่อนหรือบ้านที่ผู้ปกครองมีความรู้จักนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้พิจารณาให้ดีๆ เนื่องจากว่าบางครั้งอาจเกิดความไม่สะดวกทั้งต่อตัวผู้ที่เราไปอาศัยแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ
ครับในส่วนของสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เราอาจจะช่วงนี้เราก็จะมีช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเรื่องของสถานการณ์การเมืองนะครับเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเราอาจจะพบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เราอาจจะ วันนี้เราสามารถไปปฏิบัติงานที่เราเลือกไว้ได้แต่วันพรุ่งนี้เนี่ยจะไปแล้วเราโดนแจ้งมาโดยด่วนว่า ของงดรับก่อนอันนี้ก็ต้องรีบประสานงานนะครับมาที่อาจารย์
ค่ะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาถือว่าเป็นเรื่องด่วนเลยนะคะได้รับการอาจจะต้องไปในวันจันทร์และเริ่มปฏิบัติงานสหกิจศึกษาแล้วแต่ได้รับการแจ้งมาในวันศุกร์หรือในช่วงวันเสาร์นะคะว่าสถานประกอบการมีนโยบายไม่รับนักศึกษา อันนี้ก็ถือว่านักศึกษาต้องรีบแจ้งนะคะแล้วก็ เขียนเอกสารขอเปลี่ยนแปลงอย่างโดยด่วนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในบางสถานประกอบการอาจมีในเรื่องของให้นักศึกษาไปได้แต่ขอให้นักศึกษากักตัวในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับสถานประกอบการหรือที่สถานประกอบการกำหนดเนี่ยเป็นระยะเวลา 14 วันก็ขอให้นักศึกษาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะหรือในบางสถานประกอบการอาจจะมีการให้นักศึกษาไปตรวจก่อนว่ามีเชื้อหรือเปล่านะคะแล้วก็นำใบรับรองไปยื่นให้กับสถานประกอบการค่ะ
ครับตรงนี้ก็ควรจะ ปฏิบัติตามสถานประกอบการแล้วก็มาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมในส่วนของก่อนที่จะออกไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาแล้วก็ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงระหว่างและหลังจากนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาหรือฝึกประสบการณ์วิชาชีพอันนี้ก็มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องการเดินทางเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็โชคดีในการเตรียมความพร้อมก่อนไปสหกิจศึกษาและฝึกประสบการณ์วิชาชีพค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน part ต่อไปได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ